สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ณัณ แชนแนลค่ะ วันนี้ณัณ แชนแนลมากับโหราพยากรณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับ 1 มิถุนาถึง 7 มิถุนายน วันนี้หยิบยกเอาคำพยากรณ์จากราชรามัญโหรดวงดาวมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ สัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายน 1 ถึง 7 มิถุนามีดาวย้ายอีกแล้วนะคะทุกท่าน ดาวย้าย 3 ดวงด้วยกันค่ะ ดาวศุกร์จะย้ายในวันที่ 2 มิถุนายนเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีไปที่ราศีเมษ ส่วนดาวพุธค่ะ จะย้ายในวันที่ 3 มิถุนายนเวลาเที่ยงคืน 35 นาทีไปที่ราศีเมถุน และดาวอังคารย้ายวันที่ 6 มิถุนายน เวลา 05:46 น.ไปที่ราศีสิงห์ค่ะ ดาวย้ายแบบนี้ทั้ง 12 ราศีส่งผลอย่างไร ราชรามัญโหรดวงดาวพยากรณ์เอาไว้ แต่ใครอยู่กับณัณ แชนแนลวันนี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ เริ่มต้นกันที่ราศีเมษ 1-7 มิถุนายนนี้ ชาวราศีเมษเนี่ยจะได้พบเจอกับ connection ที่ดีนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการทำงาน มาช่วยแล้วก็จะทำให้คุณมีรายได้ที่ดีขึ้นค่ะ แต่สิ่งที่ชาวราศีเมษก็ต้องระวังไว้ด้วยเหมือนกันก็คือเรื่องของการสื่อสารโดยเฉพาะกับบริวารญาติมิตรแล้วก็เพื่อนค่ะ ระวังนะว่าอาจจะนำพาให้เกิดการวิวาท หรือว่าขัดหูขัดใจกันขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้มากเรื่องคำพูดคำจาค่ะส่วนมิติด้านสุขภาพของชาวราศีเมษสัปดาห์นี้แข็งแรงดีไม่มีปัญหาค่ะ ไปต่อกันที่ชาวราศีพฤษภค่ะ การงานของชาวราศีพฤษภในรอบสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อให้งานเนี่ยมันจะยากแค่ไหนก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ วิกฤตต่างๆ อุปสรรคต่างๆ ไม่ต้องกังวลค่ะ สัปดาห์นี้สามารถก้าวข้ามผ่านไปได้แบบง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะจะได้รับการสนับสนุนแบบชัดๆ แบบตรงไปตรงมาจากผู้ใหญ่เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ท่านเนี่ยมีความรู้ความสามารถในด้านนั้นๆอยู่แล้วนะคะ และการที่ท่านเนี่ยเข้ามา support ช่วยเหลือ การงานผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ก็จะส่งผลให้ชาวราศีพฤษภมีรายได้มากขึ้น มิติสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีปัญหาค่ะ ไปต่อกันที่ชาวราศีเมถุนบ้างนะคะบางสิ่งบางเรื่องราวที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยปรารถนาในสัปดาห์นี้จะสำเร็จทุกประการเลยค่ะ แต่สิ่งที่ชาวเมถุนต้องระวังก็มีเหมือนกันนะคะ คือเรียกว่าคนไหนที่รู้นอกรู้ในคนที่เราเนี่ยไว้ใจมากๆ ระวังให้ดี อาจจะกลายเป็นศัตรูแทงข้างหลังเราก็ได้ เพราะฉะนั้นชาวเมถุนคะ รอบสัปดาห์นี้ให้ยึดคติโบราณค่ะรู้หน้าไม่รู้ใจ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง เรื่องนี้นันไม่ได้พูดนะ แต่ว่าราชรามัญโหรดวงดาวท่านเตือนไว้ค่ะ ส่วนเรื่องการเงินก็ค่อนข้างดี แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงดีค่ะมาต่อกันที่ชาวราศีกรกฎในรอบสัปดาห์นี้ 1-7 มิถุนายน แม้ว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคอยจับตาดูคุณอย่างเป็นพิเศษ คือเรียกว่าผู้ใหญ่เพ่งเล็งอยู่ แต่ชาวราศีกรกฎ การทำงานของคุณเนี่ยก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ เป็นเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าสิ่งดีๆที่คุณทำมาโดยตลอดนั่นแหละค่ะ ส่งผลค่ะส่วนการงานใหม่ๆเนี่ยก็จะมีเข้ามาให้ชาวราศีกรกฎได้แสดงฝีมือเหมือนกันนะคะ อะไรที่เป็นข้อกังวล สิ่งเหล่านั้นเนี่ยคุณคิดคุณกังวลสังเกตดีๆ มันก็ไม่ได้เคยเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสบายใจได้ มุ่งมั่นตั้งใจทำงานต่อไปแบบที่คุณเคยทำมาอย่างดีนี่แหละค่ะ ส่วนด้านสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีปัญหาค่ะ ส่วนราศีที่เหลือติดตามต่อใน EP หน้านะคะ